ครับน้องหมอนทองใช่ไหมหมอนทองตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้โลละ100ค่ะ
ตัวละ100ใช่ไหม
มาสำรวจตลาดทุเรียนกันนะครับ ตลาดหัวดงอำเภอลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์
หมอนทองโลละ100แล้วไอ้ที่เห็นตรงนี้น่าจะเป็น
พันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองเป็นแล้วเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
พันธุ์ดั้งเดิมของที่นี่
เขาเรียกอะไรอ่ะ หรือเรียกดั้งเดิมอย่างเดียว
พันธุ์พื้นเมือง
เหรอ แล้วขายยังไงอ่ะเนี่ย
ขายเป็นกอง
ถูกกว่าไหม ขายเป็นกองเหรอ
10ละ350
10หมายถึง10ลูกเหรอ10ลูก350เอ้ยพันธุ์พื้นเมืองไปขายเป็นกอง10ลูก350เฮ้ยอันนี้เข้าท่าฮะ เนาะ เอ้ยเราไม่ต้องกินแบบ พันธุ์มีชื่อก็ได้นะ อันนั้นหมอนทอง100หลงหลินก็ประมาณ300ใช่ไหมตอนนี้ ใช่ไหมตอนนี้ประมาณ300หมอน
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่บอกว่าทุเรียนปีนี้แพงนะลองซื้อพันธุ์พื้นเมืองไปกินดูบ้างนะครับ ที่นี่ตลาดหัวดงนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ